โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว เครื่องดื่ม CARABAODANG เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต Season สาม ที่มีน้องๆเยาวชนได้นำบทเพลงของคาราบาวขึ้นมาขับร้องหลากหลายแนวและน้องๆกลุ่มนี้เขาจะมาในแนวไหนเราไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พวกเราวง Modify พี ดับเบิลยู นะครับผม เป็นตัวแทนจากจังหวัดนครพนมครับผม
น่ารักจัง
จุดเด่นของวงพวกเราก็เป็นการนำเครื่องดนตรีพื้นบ้านมาผสมผสานกับเครื่องดนตรีสากลอย่างเช่นพิณกลองยาวครับซึ่งพวกเราเอามาประยุกต์ modify เป็นในแนวของพวกผมครับ เพลงที่พวกผมนำมาแข่งวันนี้เอาเพลงคนเหล็กเพลงนี้มันความหมายสื่อแบบว่าพวกคนเมืองกรุงอาจจะดูถูกคนภาคอีสานอย่างพวกเราก็เลยเอาเพลงนี้มาคล้ายๆแบบระบายความในใจครับ ดีวันนี้รับรองกรรมการกับคนทางบ้านต้องสนุกกับพวกเราไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเราวง Modify รับรองว่าม่วนอีหลีเด้อ
โอเคพร้อมไหมครับที่จะเล่น
พร้อมครับผม
งั้นเชิญเลยครับ
เสียงดนตรีพิณแคนแดนอีสาน รวมใจกันให้เกิดสามัคคี ในมือนี้มีของดีมาต้อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนเหล็กคนไทยอีสานทำแต่งานที่ขายแรงกาย มุ่งสู่กรุงเทพศรีวิไล ลุยรับใช้ชาติพัฒนา คือที่มาของคนบ้านนอก คนบางกอกต่อว่าอย่างนะ ว่าข้าวเหนียวติดหูติดตา จกปลาลาปลาเรียงปลาแดกทั้งที่เป็นคนไทยสัญชาติไทย แต่ทำไม ไปใส่ใครก็ว่าลา เข้ามาขับแท็กซี่ขี่สามล้อตุ๊กตุ๊กมาขับรถบรรทุกเป็นจับกังจับชายเป็นกรรมกรโรงงานก่อสร้างคนใช้เป็นช่างไม้ช่างไฟช่างแอร์ช่างสีช่างปลาปลา ใครที่มีตีนแดงตะแคงตีนเดินอย่าคิดเกินไป เขาก็เป็นคนไทยที่เกิดฝั่งขวาริมน้ำโขงเป็นพลังคนจนที่ขาแรงงานในชาติมั่นคงว่าอีสานต้องลงบ่แม่นลาวเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยลูกอีสาน ไม่เห็นเรียกขานว่าแชมป์โลกมวยลาวบังเดอ เป็นคนเล็ก คนไทยลูกอีสาน ถ้ารวมหัวกันหยุดงานอย่าโทษลาวเด้อ มือนี้ลูกหลานชาวนครพนมก็ขอลาแล้วขอขอบคุณครับ
Modify เอ็น พี ดับเบิลยู เรื่องดนตรีเนี่ยผมไม่ทราบแต่พวกคุณเก่งมากที่สามารถเอาคณะกรรมการทั้งสี่ท่านลุกขึ้นเต้นได้ขอเสียงปรบมือครับ แล้วพวกเครื่องดนตรีพวกนี้พวกเขาไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับวันนี้วงเราก็ไม่ขาดแคลนครับ
โห
อ่ะไปเอาแคนมาชู
เอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ พี่กันอยากได้อาอาชีพเสริมไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะสอนพี่กันเป่า
อยากอยากได้อาชีพเสริม
เดี๋ยวจะสอนพี่พี่กันเป่าเอาไหมครับ
ให้พี่เป่าแคน
โอเคครับ ลองดูสักตั้งพี่
อ่ะอ่ะอ่ะลองมาอ่ะลองมา
เดี๋ยวที่จริงคน ที่จริงคนเป่าแคนเขาจะมีฉายานะครับสองมือกำเต้าเอวเด้าปากดูดครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เป่าเป่าแคนหรืออะไรวะ
ไม่ไม่เนี่ยพี่
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับสองมือกำเต้าครับผมเอวเด้า เอวเด้าครับเด้าอีกพี่เด้าให้สุดเด้าให้สุดเด้าอีกพี่ นั่นแหละพี่โอ้โหสุดยอดเลยอ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้
รายการเราเด็กดูครับแค่นี้พอ อ่ะขอเสียงปรบมือน้องๆนะครับ ทีนี้พี่ต้องบอกก่อนน้องๆมีอยู่สิบคะแนนเก่งมาก น้องได้เก้าคะแนนก็ผ่านเข้ารอบแล้ว แต่ตอนนี้มีลุ้นได้สิบสองคะแนนเต็มนะครับ เพื่อผ่านเข้าไปรอที่ semi-final เลย ฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการว่าทำไมเขาถึงให้คะแนนเยอะขนาดนี้พี่หนึ่งครับน้องๆรู้ใช่ไหมพี่หนึ่งนี่ละเอียดมาก การที่จะให้สามคะแนนเต็มจากพี่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นครับพี่หนึ่ง
เขาเรียบเรียงเพลงนี้ได้ดีได้ดีตีความหมายของเพลงนี้ได้ถูกต้องแล้วรักษาวัฒนธรรมของไทยของวัฒนธรรมอีสานได้ได้อย่างดีมาก อยากให้รักษาความดีแล้วก็เครื่องดนตรีอีสานของพวกเราไว้นะครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งครับ
ครับ
สิว่าไปมันก็ม่วนอยู่ จะว่าไปมันก็สนุกดีนะ
โอ้มีซับไตเติลตัวเองด้วยเอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้ตลอดในการคอมเมนต์เลยครับ
แต่ว่าที่ให้น้อยเนี่ยเพราะว่านักฮ้องมันบทบาทมันสู้วงบ่ได้แต่ว่าที่ให้น้อยเนี่ยบทบาทของนักร้องมันสู้วงไม่ได้
อืม
นักฮ้องมันควรสิทะลึ่งตึงตังหลายกว่านี้ คือผมว่านักร้องควรจะแบบ alert ได้กว่านี้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยวงการแสดงของวงเนี่ยผมชอบมากเพราะว่ามันมันร่าเริงมันทำให้เราแบบว่าลุกขึ้นได้แล้วสนุกสนานได้ไปฝึกสนุกมาอีกนิดนึง
ฝึกสนุกโอเคครับผม
นะ โอเคครับโชคดี
อ่ะขอบคุณพี่แมวครับ
ขอบคุณครับ
วงนี้ Modify เอ็น พี ดับเบิลยู ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพวกคุณน่าจะเข้ารอบ และถ้าดีไปกว่านั้นถ้าได้สิบสองคะแนนเต็มคุณผ่านไปรอที่ semi-final เลย คณะกรรมการคนแรกนะครับป๋าเขียวครับให้มาสามคะแนนเต็มยังคงจะให้เท่าเดิมหรือลดลงครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมครับ
ครับ
พี่หนึ่งครับน้อยครั้งที่ผมจะได้ยินพี่หนึ่งชมวงดนตรีแต่ละวง คะแนนให้มาแล้วสามยังคงจะเท่าเดิมหรือลดลงครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิม
ขอบคุณครับ
คณะกรรมการคนต่อไปครับครูอ้วนให้มาอยู่สามคะแนนเท่าเดิมหรือลดลงครับ
เท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมเข้ารอบนะครับ เข้ารอบแล้วแน่ๆเอาละ เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่แมวครับ น้องต้องการอีกสองคะแนนจากพี่แมว ให้มาแล้วหนึ่ง คะแนนจะยังคงเท่าเดิม เพิ่ม หรือ ลดครับ
เพิ่มหนึ่งครับ
เพิ่มหนึ่งนะครับ ไม่ได้สิบสองคะแนนเต็มนะครับแต่ยังไงพวกคุณก็เข้ารอบ ขอเสียงปรบมือกับ Modify เอ็น พี ดับเบิลยู
ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งครับที่แบบ กดคะแนนให้พวกผมแบบสามเต็มเลยครับผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้จากพี่หนึ่งรับรองครับรอบต่อไปสนุกมันแน่นอนครับผม
ล้างบาง ล้างบางคน ก็และคนจนเป็นคนล้างบางบางละจันบางละจันบางละจันไม่อยากยืนอยู่ถึงว่าเห็นดีสิบสอง
สัปดาห์หน้าห้ามพลาด การตัดสินและประกาศผล ยี่สิบ วงสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้า semi-final ใครจะได้เป็นตัวแทนทั้ง ห้าภาค สัปดาห์หน้าห้ามพลาด